สวัสดีครับ แบบฝึกหัดคัดความคิดคณิตศาสตร์นะแนวคิดยังเหมือน2คลิปก่อนหน้านี้นะ มีคำถามนะมีคำแนะนำนะให้นักเรียนฝึกหัดใช้เหตุผล แล้วก็ท้ายคลิปจะมีเฉลยนะในแต่ละหน้านะที่เว้นว่างไว้ ให้ ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ AB เท่ากับ AC P เป็นจุดภายในรูปสามเหลี่ยมนะ PQ ตั้งฉากกับ AB PS ตั้งฉากกับ AC PR ตั้งฉากกับ BC PQ 46 เซนติเมตรนะ PS 14 BR 71 แล้วก็ RC 31นะ ให้หาพื้นที่ของรูป สามเหลี่ยม ABC ฝึกหัดใช้ความคิดนะใช้เหตุผลนะ ลากเส้นนะ DE ขนานกับ PQ แล้วก็ DP ขนานกับ EQ นะ ให้มุมนี้เป็นอัลฟาเพราะโจทย์กำหนดให้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะคำถามก็คือทำไมนะ ED เป็น 46นะทำไมมุมนี้เป็นอัลฟานะทำไม BD เป็น 46 ส่วนไซน์อัลฟา ฝึกทำนะแล้วเดี๋ยวไปดูเฉลยกันข้างท้าย ทางด้านนี้บ้างนะ ให้ FG ขนานกับ PR FP ขนานกับ RG นะ คำถามก็คือทำไม FG 14ทำไมมุมนี้เป็นอัลฟานะ และทำไมนะ CF เป็น 14 ส่วนไซน์อัลฟา ก็ฝึกเติมเหตุผลกัน นะทำไม DS เท่ากับ SF นะทำไมไซน์อัลฟาจึงออกมาเป็น 4 ส่วน 5นะ คำแนะนำก็นะ ds ก็คือ db ลบ bd sf ก็คือนะ cs ลบ cf นะ แล้วก็ทำไมไซน์อัลฟาจึงออกมาเป็น 4 ส่วน 5 ลากเส้น AH ตั้งฉากก็เส้นส่วนสูงนะ ทำไม BH เป็น 51นะ หาความยาว AH ทำยังไงนะคำแนะนำก็คือ sin อัลฟาเป็น4ส่วน5นะใช้คำแนะนำนั่นเอง นะได้ของครบแล้วนะ BC AH หาพื้นที่สามเหลี่ยมออกมา อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดคัดความคิดคณิตศาสตร์ก็คือ ให้นักเรียนฝึกหัดใช้เหตุผลแต่ละขั้นตอน มาดู เฉลยแบบฝึกหัดคัดความคิดคณิตศาสตร์นะโจทย์เดิมนะ มาดูคำถามแรกกัน สามเหลี่ยมนะ BDE sin ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก นะอันนี้46นะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยอันนี้ก็ต้อง46ด้วย ก็เป็นนะ46หารด้วย BD เพราะฉะนั้น BD ก็เป็น46หารด้วย sin อัลฟา AB ขนานกับ DP มุมในด้านคู่ขนานอัลฟาเท่ากัน ทางด้านนี้บ้างนะ sin อัลฟานะสามเหลี่ยมสีเขียวนะ ด้านตรงข้ามมุม FG หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก นะพัน sin อัลฟาก็เป็น14หารด้วย FC นี่14นี่ก็ต้อง14ด้วยเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยม นะผืนผ้า มัน FC ก็คือ14ส่วน sin อัลฟา นะส่วนมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเพราะว่า FP ขนานกับ CR มุมในด้านคู่ขนาน นะทำไม DS เท่ากับ SF นะ มุมนี้มุมฉากนะมุมนี้อัลฟา สามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายแล้วนะเพราะมีมุมเท่ากัน2มุมและมีด้านร่วมอีก PS นะเพราะฉะนั้นเท่ากันทุกประการแล้ว DS ก็เลยเท่ากับ SF นะทำไม sin อัลฟาเป็น4ส่วน5อันนี้ก็ต้องจัดรูปกันนิดหนึ่งนะ ds เท่ากับ sf ds ก็ออกมาเป็น71ลบทิ้งด้วยตัวนี้ sf ก็เป็นนะ31ลบทิ้งด้วยตัวนี้ ย้ายข้างเหลือ40อันนี้ย้ายข้างมารวมกันนะ งั้น sin อัลฟาก็เป็น4ส่วน5 sin อัลฟา4ส่วน5นะแทนอัลฟาก็ต้องเป็น4ส่วน3นะลองวาดรูปสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมมุมฉาก ความยาวด้านก็3 4 5ก็จะได้แทนอัลฟาแบบนี้ BH คือครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก็71บวก31หารด้วย2สามเหลี่ยมนะ ABH แทนอัลฟาด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุม พอแทนค่าแล้วก็ได้ AH เท่ากับ นะ51คูณ4ส่วน3ก็68 BC รู้แล้ว102นะ71 31รวมกัน102ความสูง68มันพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็เป็น1ส่วน2คูณฐานคูณสูง 3,468 นะในคลิปนี้ก็มีนะแบบฝึกหัดคัดความคิดคณิตศาสตร์นะให้นักเรียนฝึกหัดใช้เหตุผล ทำได้ทั้งหมดเลยดีมากทำได้โดยวิธีอื่นได้ยิ่งดีนะ แต่ถ้านะทำไม่ได้ก็มาดูคำแนะนำท้ายคลิปนะอ่ะพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ